สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่มีอะไรที่จะบอกค่ะ <laughs> เกี่ยวกับพี่เนาะ เพราะว่าเราได้นึ่งข้าวเหนียวกันเมื่อวานนี้ ทีนี้เราจะอุ่นข้าวเหนียวที่ไม่ให้แฉะนะคะ จะอุ่นยังไงของคนเดนมาร์กค่ะนะ ถ้าพี่น้องหรือ FC ที่อยู่เดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะอุ่นข้าวเหนียวไม่ให้แฉะ ใช้อันนี้เลยค่ะ นี่ ใส่เข้าไปในถ้วยนะคะ และก็เอาข้าวเหนียวของคุณนี่แหละค่ะ เนี่ยข้าวเหนียวในกระติกเนาะ มันจะแข็งเนาะ เพราะว่าแล้วมันก็จะเย็นเนาะ นี่ค่ะ เอาออกมาเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลย เอาให้ออกให้หมด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปต้มน้ำหรือว่าอุ่นอีกนะคะ มันจะแฉะค่ะ ข้าวเหนียวจะแฉะทันทีเลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ หมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะห่อนี้เลยค่ะ ห่อเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ห่อเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะเนาะ ห่อเข้าไป นี่ค่ะ ห่อเข้าไปเลยค่ะ กับไอ้นี่นะคะ ถุงอันนี้นะคะ เขาเรียกเข้าไปในไมโครเวฟเลยค่ะทุกคนนะคะ ใส่เข้าไปในไมโครเวฟเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาแค่ 2 วิค่ะ แค่ 2 วิ ขอโทษที 2 วิกดเข้าไปเลย แล้วเราก็รอนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้าวเหนียวที่เหมือนเรานึ่งใหม่ๆ เลยค่ะทุกคน ไม่แฉะนะคะ แล้วก็ไม่แข็งเนาะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็เสร็จค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะคะ เปิดไมโครเวฟออกมาเลยค่ะ โอ้ย ร้อนหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยค่ะ เห็นไหม เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เรานึ่งเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือว่าด้านหลัง นี่เห็นไหมคะ ไม่มีการแฉะค่ะทุกคน ไม่มีการแฉะเลยค่ะนะคะ แล้วก็ขอบอกไอ้ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะ ถ้ากินข้าวเหนียวเป็นประจำเหมือนพี่เนาะ ก็จะรู้ว่าเทคนิคในการอุ่นข้าวเหนียวที่ไม่ให้ข้าวเหนียวเราแฉะ คือต้องใส่อันนี้ค่ะ ผ้าถุงนี่เองค่ะ ถุงที่เราห่อกับข้าวเนาะ หรือว่าห่อแพ็คไอ้ผักสดเนาะ นี่เอาเลยค่ะ เอามาห่อกับข้าวเหนียวคุณ แล้วใส่เข้าไปในไมโครเวฟ 2 วินะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆ แล้วก็ อื้อหื หอมน่ากินมากค่ะทุกคน เหมือนกับที่เรานึ่งใหม่ ๆ เลยค่ะ นะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ขอฝากช่อง Wanapa Danmark เพื่อเป็นช่องของสายตา FC ทุกคน อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่วยกดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ Wanapa Danmark ค่ะนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กับคำใหญ่ๆ และก็อุ่นๆ ร้อนๆ นี่ค่ะ สุดยอด